รายการดังบอกใบ้นักร้องบอยแบนด์ติดสาวในเกมจนหวิดเลิกแฟน มีเรื่องเมาแซ่บๆมาให้ได้สืบกันอีกแล้วค่ะ ว่าเป็นคู่ไหนเมื่อล่าสุดรายการเผ็ดมันบันเทิงได้ออกมาเมาว่าคู่รักนักร้องบอยแบนด์กับสาวหน้าเหวี่ยงเขากำลังละหองระแหงกัน เพราะฝ่ายชายติดเกมหนักมาก หลังจากที่ทั้งคู่ไปใช้ชีวิตด้วยกัน แต่แทนที่จะสวีทหวานกันเหมือนคู่อื่นๆ แต่คู่นี้ดันนั่งเล่นแต่เกมทะลงทะเลไม่สนใดๆ แล้วเปลี่ยนแค่สถานที่เล่นเกมเท่านั้น แต่ผู้ชายไม่ได้ติดแค่เกมเท่านั้น แต่ดันติดผู้หญิงในเกมด้วย เมื่อสาวหน้าเหวี่ยงจับได้ก็ไม่ไว้ใจอย่างหนัก แต่งานนี้ไม่ต้องลุ้นว่าเขาจะง้อกันไหม เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องฝ่ายชายก็ง้อแบบหนักมาก จนฝ่ายหญิงใจอ่อนให้โอกาสอีกรอบ แต่ต้องระวังให้ดีเพราะนิสัยของสาวหน้าเหวี่ยง หากตัดขาดจากใคร แม้หน้าก็ไม่มองเลย